คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
มาเปิดเผยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อนั้นได้แต่สามตัวบนบ่
ครับผม
พระธุดงค์ตัวละแสนเนาะค่ะเนาะ
สามตัวบนครับ ครับ
ปล่อยมาอีกแล้วนะคะเพิ่นอยากสร้างห้องน้ำเนาะค่ะ
เมื่อวานก็คุยกับพระอาจารย์แล้วนะครับเนาะ
อืม
ครับมี
เบิกเออ
FC ถามเยอะนะครับ
แม่นเพิ่นบ่เห็นว่าซั่น
เขาไม่เห็นหรือว่าไงไม่รู้
บ่เห็นว่าซั่น
ครับ ก็ที่มาที่ไปนะครับของพระธุดงค์
มันก็แล้วแต่จังหวะเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นจั่งใดน้อสวัสดีค่ะเลขพระธุดงค์นี่ฝันดีบ่น้อ
เอาก่อนอื่นสวัสดีสวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ก็
เอาไปเสี่ยงน่ะ
สำหรับผมเหรอ
อืมฝันดีบ่เจ้า
โอ้ยผมไม่ได้ฝันครับผมไม่ได้ฝันอะไรเลยนะครับ ก็เป็นเลขพระธุดงค์นะครับพระธุดงค์ ล่าง 70,000 นะครับหลังจากที่สมัยก่อนเนาะเป็นพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับอาจจะจำกันได้นะครับที่ถูกกัน
อืม ค่ะ
นะฮะ
ดังเด้ช่วงนั้นน่ะแม่น
ที่ดังช่วงนั้นดังมาพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็ติดกิจนิมนต์นะครับวันนี้ก็น่าจะไปแถวบึงกาฬแถวอะไรนู่นแหละครับผม
อืมเพิ่นบ่ค่อยอยู่เนาะ
ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ
ก็เลยเข้าไปถ่ายยากถ่ายทำยากแล้วก็เพิ่นก็คนโทรหลายบ่ได้นอนว่าซั่นบ่ให้แจกเบอร์เนาะ
ครับ โอ้แจกเบอร์ไม่ได้พระอาจารย์บอกว่าไม่ได้สวดมนต์
ไม่ได้นอนเลยไม่ได้สวดมนต์
นะครับ ไม่ได้สวดมนต์เลย
โทรถามแต่เลขว่าซั่น
ใช่ ครับตอนนี้
เอามีโชคมีลาภจั่งโทรหาทำบุญนำเพิ่นเอา
ใช่ ครับ หลังจากที่ท่านให้มาชุด3ตัวเนาะ
ค่ะ
ครับชุด3ตัว ท่านก็
ตัวใดน้อสามตัวเพิ่นให้มาที่แรก
3 ตัวให้มามี092 097แล้วก็ 091นะครับ
ที่ให้มาสามชุดน่ะ
ใช่ พระธุดงค์ตัวละแสนนะครับ บางท่านก็รอผมก็ลงไปหมดแล้วนะฮะแต่ว่ามันไม่มีคนเห็น
อืม ยังบ่เห็นอยู่
วันนี้ก็ขอพูดเองนะครับผมขอพูดเองแต่ว่าก็มีเสียงพระอาจารย์อยู่จะให้ฟังอยู่นะครับ
อ๋อเว้าให้ฟัง อืมโอ
เสียงพระอาจารย์
้
นะครับให้ FC ได้ฟังอยู่
อันมีอยู่บ่ที่อัดไว้มีอยู่บ่
อัดไว้ผมอัดเสียงพระอาจารย์ไว้อยู่นะครับเผื่อให้ FC โอ้ยแบบโม้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเอาได้ฟังนิด
อืม
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ
นึงเอา
อืม
ตรงๆเลยล่าง
รอบแรกนี่ต่องวดนี่ก็ฝันว่ากบโดดขึ้นกุฏิบ่จ้า
แม่นขึ้นกุฏิขึ้น กบโดดขึ้นกุฏิตัวนั้นก็ไต่ขึ้นมากุฏิมาจังซี่นะ
ครับ
โตอย่างใหญ่ตาแดงจึ้งๆรอบแรก
นั่น
เลย
ครับ
ให้ไป
มีเก่าเนาะ
หกมันก็เลยปีนท้องตายนะ
จ้า
เลยตีไป091
จ้า
098 096
อืม
บาดนี้มัน
091กับ0หยังก็ค่ะ
098
098
098 096แล้วมันเต้นสิมีกัน 92กับ97เด้อกันไว้เด้อ
92กับ 97เหรอครับปู่
บน บนใช่092 097กันไว้เด้อ
อืม 92
ครับอันนี้คือตัวกันนะครับ
เป็นกันไว้แต่เด่นคือ091 098 96ตัวเด่นนะ
ครับ
นั่นแหละ
กลับด้วยไหมครับปู่
ก็ใครจะกลับก็ได้แต่ที่แน่หวยต้องมาอย่างนี้แหละบนนะ
ครับ
มาอย่างนั้น คือตรงๆนั่นแหละตรงๆแล้วก็จะกลับให้นิดหน่อยก็ได้นะ
ค่ะส่วนเลขล่างนี่เด้อค่ะปู่มี 59 49 19 89ว่าจ้ะ
นี่นะครับพระเอกมาแล้วนะครับ
แน่มีแค่นี้ล่าง
มีตัวกันบ่ปู่
บ่มี
ค่ะมีแต่กันสามตัวเนาะ
คือ ถ้าแมนฟัน5949นี่ตัวเด่น1989นี่ตัวรองเด้อ ล่าง
อืม
ล่างล่างล่างมีแค่นี้
ครับ
ค่ะ
ตรงตรง
ตรง
ล่างบ่ต้องกลับบนก็
นั่น
บนจะกลับไปก็กลับนะ
ตรง เราของเราบ่กลับ
ครับผมไม่ต้องกลับนะครับผม
งวดที่แล้วนี่ก็ตรงๆบ่ค่ะ
ครับ
ตอนที่แล้วตรงตัวใดฮะ
ตรงตรง 42
42
ครับ
เอาวงกลมตัวเน้นให้นำแน่จ้ะ
วงกลมไม่ต้องกลับแต่ว่าผมว่ากลับก็ดีเหมือนกัน
เป็นแนวทางเนาะก็บ่แน่
กลับไว้กันไว้เนาะ
สำหรับผม
เด้
เป็นแนวทาง
เนาะ
สุดนั้นก็ออกตัวกลับทั้งบนทั้งล่าง
มันไม่แน่
ครับ
เพิ่นให้อัน90บ่09กับ06บ่ฮะ มันออก90 60อิหยังนี่ล่ะบ่น่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเขียนให้ละเอียดก่อนเนาะ
ไล่ละเอียดก่อนนั่นล่ะ
ก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์นะครับ พระธุดงค์ล่าง70,000นะครับผม คือเป็นฉายาเนาะเป็นฉายานะครับ FC ครับเป็นฉายา
ถือ 70,000ผู้ละ70,000 เสียบ่ลูกศิษย์ถือ
ไม่ ครับคือลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ลูกหาก็
แต่ว่ายายนึงถือเป็นล้านเพิ่นว่าแม่นบ่
ถูก FC อยู่ต่างประเทศถูกเป็นล้านเลยนะครับผม
ถือเป็นล้านส่งเงินมาสร้างห้องน้ำเพิ่นถือนำเพิ่นก็ดีเด้
อืม
FC
ครับ
เพิ่นถือนำผู้ใดเพิ่นก็ส่งให้ผู้นั้นเนาะเป็นกำลังใจให้
ใช่ เพราะตอนนี้ท่านก็กำลังสร้างห้องน้ำนะครับผม แต่ก็ อาจารย์
ยังสิแล้วล่ะไป
รับไม่ไหว <laughs> รับสายโทรไม่ไหวนะครับดูทางช่องเอาเนาะ
รับสายโทรไว้
ครับ
ห้องน้ำบ่ทันได้แล้วง่ายแม่นบ่
ยังครับผม
ขึ้นโครงแล้วยัง
ครับ
ขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นโครงแล้วครับยังนะครับผม
ที่โอปอไปเบิ่งน่ะแหม
ใช่
เพิ่นก็เฮ็ดจักห้องเด้อเพิ่นว่า
จำไม่ได้เลยนะครับนี่ เพราะว่า รอบก่อนของอาจารย์เนาะอาจารย์ที่ถูกมางวดสองงวดแรกจนเขาถวายรถเลยนะครับรถตู้
รถตู้จอดอยู่หั่นอยู่
ครับก็ยังอยากจะถ่ายอยู่อาจารย์ว่า ถูกจนถวายรถเลยพระอาจารย์พระอาจารย์ก็หัวเราะ
สิฮู้วัดเลย ก็สิฮู้วัดเองเอายกให้เบิ่งในบัดนี้
<laughs> เดี๋ยวจะรู้วัด <laughs> นี่นะครับเอาซูมดูนะครับผม
ชุด2ตัว3ตัวนะคะบนกับล่าง เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะสำหรับเลขพระธุดงค์
ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม
แคปไว้เด้อค่ะแต่ว่าโอปอก็บ่ฝันอิหยังเลยได้เลขมาหรือว่าบ่ได้เสี่ยงบ่
ไม่ฝันครับผม ไม่ได้เสี่ยงครับก็
เอาเอียงมาทั้งพี่นะทั้งพี่บ่เห็น
เอาตามพระอาจารย์นะครับ
เอียงมาพี่เอียงมาใส่กลางๆเอียงมาไปเรื่อยๆหลายกล้อง
เห็นไหม
092 097 091 098 096 สามตัวนี่คันแม่นถือก็สิถือตรงๆเลยเนาะเดี๋ยวเด้อจับตรงนี้เด้อกล้องนี้บ่เห็น หลายกล้องเดียวบ่เห็น
เห็นไหมครับ
อันมือข้างนี้บังเลขนะนี่ เออ ว่าอยู่091คือบ่เห็นว่าซั่น แคปไว้เด้อค่ะเลขพระธุดงค์นะคะอันนี้สิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่
มีครับมีครับตัวเน้นๆพิเศษเลย
ตัวปูมักมันบ่ค่ะบัดนี้
สำหรับสามตัวครับผม
ยังบ่ทันได้ให้แม่นบ่
แต่บนเนี่ยให้เน้นให้แล้วนะไอ้ล่างเน้นให้แล้วเหลือแต่บน
ในวงกลมแม่นบ่
ครับผม
เหลือแต่บนนะคะ FC แคปไว้ ค่ะเอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะ
บัดนี้เพิ่นกะสิย้ำอีกมื้อใดน้อแขนงบน้อยๆนี่
ก็ รออาจารย์โทรมานะครับถ้า แบบอาจารย์อยู่วัดอย่างนี้เราก็เข้าไปหาได้นะครับ ต้องนัดก่อนสักวันหนึ่งอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ใกล้ๆวันนะครับเดี๋ยวจะตามให้
เพิ่นกะ ธุดงค์ไปเรื่อยๆบ่ค่อยได้อยู่ติดกิจนิมนต์บ่
ตอนนี้ ตอนนี้ท่าน มาอยู่วัดแล้วนะท่านก็ไม่ได้ติดจะไม่ได้ไปธุดงค์แล้วนะครับ
บ่
ก็ส่วนมากจะติดกิจนิมนต์มากกว่านะครับผม ก็ไป กิจนิมนต์หลายๆที่เนาะบางทีก็ไปกรุงเทพบ้างไปอะไรหลายๆที่
จ้ะ
นะครับ
แต่ว่าคืองานเพิ่นบ่ค่อยว่าง
ก็จะตามให้ ใช่
ความหมายว่าเพิ่นบ่ค่อยว่างปานใด
ครับ ครับตอนนี้ท่านก็สร้างห้องน้ำนะครับท่านเลยมากลับมาปล่อยนะครับผม
มื้อละก็
พระธุดงค์นะครับชื่อพระธุดงค์นี่แหละครับ วัดป่าช้านี่แหละครับผม300ไร่นู่นเลยนะป่าช้า
ปราสาทใหญ่เลยแม่นบ่
ครับ
ตั้งแต่กี้ซะพ่อเพิ่นว่าเมรุแตกเนาะ
ครับ
เผาหลายว่าซั่นหลายหมู่บ้านมารวมกัน
อืม
คลิปนี้ก็เป็นแนวทางจั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้อง โชคหมานสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะคลิปนี้เด้อค่ะต้องขอบคุณโอปอที่มาเว้าสู่
ครับผม
FC ฟังกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ กะพิจารณาเบิ่งเอาชอบก็จังตามบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอบคุณโอปอหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ